เธออยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
มาใกล้
อยู่ค่ะหลวงพ่อ
วันนั้นเธอมาหาฉันวันที่เท่าไหร่ทำไมใกล้ๆยืนนั่งใกล้ๆครับ
วันที่21
วันที่21
ว่า
วันที่ 21
27 มีนาคม
21 ค่ะ21 21
21 21
21
21
21
21 มีนาคม
21 กุมภาดิ
21 กุมภาค่ะหลวงพ่อ
21 กุมภาที่หนูมาลา
21 กุมภา
ค่ะ
จ้า แล้วหนูมาลาหลวงพ่อว่า
เธอมาลาวันที่เท่าไหร่
วันที่21 กุมภา
20เธอลาไปแล้วเหรอ
จ้าลาไปแล้วเนี่ยหนูกลับมาแล้วเนี่ยตอนนี้
เขามาลาหลวงพ่อไป
ไม่กี่วันเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะไม่ครั้งแรกลาคือลาหลวงพ่อให้ไปแค่3
ก็ไม่กี่วัน
วัน แล้วเขาก็ไปไม่ถึง3 วัน
แล้วก็รีบกลับมา
เขาก็ได้ข่าวลูกเขาเลยจัดการเรื่องธนาคารอะไรเรียบร้อยแค่2 วัน
กลับมาหาหลวงพ่อ
อ๋อเหรอ
พ่อบอก 3 แต่แค่2เขาทำสำเร็จ
จ้า
พอรอบที่2นี้
ลูกเธอตอนนั้นอยู่ไหน
ไม่ทราบเหมือนกัน
ตอนนั้นไม่ทราบว่า
ตอน
หาไม่เจอ
ลูก
นี้แต่ว่าอยู่ในเมืองไทยใช่ไหม
อยู่ในเมืองไทยแต่หาไม่เจอ
แต่เขาไม่ติดต่อมาหาเธอ
ไม่ติดต่อมาเป็นเวลา8 เดือนที่ลูกไปตามหา
8 เดือนหายหัวไปเลย
จ้า
หญิงชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายไปไหนก็ไม่รู้ไม่ยอมมา
ค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันติดหญิงไปกับหญิงไปอยู่ชายแดนพม่านุ่น
อ๋อเหรอ
ค่ะ
และยังไงต่อ
ก็หนูก็ไปตาม
เดี๋ยวเธอมาลาฉันวัน
วันที่มาลาอีกทีหนึ่งอีกรอบ
ลาอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ
อีก
หนึ่ง
กลับมาแล้วหลังจากที่ลาหลวงพ่อไป3
กลับมาแล้ว
วันนะคะหลวงพ่อให้3 วันอ่ะเขาก็ไป3 วันจริงแล้วเขาก็กลับมาอีกแต่เรื่องเขาว่าสำเร็จแค่2 วัน
อ๋อสองอ๋อ
พ่อให้ 3เขาเสร็จแค่2 วันแล้วเขาก็กลับมาแล้วรอบที่2ก็ลาอีกรอบหนึ่งคือวันที่21ใช่ไหมคะ
สาธุ รอบ
ค่ะ
ที่สองไปหาใครอีกอ่ะ
ไปตามลูกเลยค่ะครั้งนี้ไปตาม
ไปตามหาลูกชาย
คนเดิมนี่เหรอ
ค่ะคนเดิมนี่แหละ
ค่ะ
มันหายไปอีกเหรอ
ก็
ไม่ค่ะตอนนั้นคือยังไม่ได้ข่าวแต่ว่าธนาคารเนี่ยตกลงว่าตามเขาไม่เจอก็ไม่เป็นไรจัดการได้อะไรเงี้ย
ตอนนั้นยังไม่ได้ไปตอน
แต่คุณแม่ก็มาลาอีกรอบนึงได้ข่าวลูกชายเพื่อที่จะไปตามหาลูกชายให้เจอ รอบนี้หลวงพ่อให้ 15 วัน
อยู่ ให้15 วันแต่ไม่ถึง15วัน
เขาเจอก่อน
เจอก่อนแล้ว
เขากลับมาเลยป่ะ
เขากลับมาไม่ได้เพราะเขาต้องอยู่กับเจ้านายเจ้านายไม่ให้ออกมาถ้าออกมาเขาก็ไม่มีชีวิตรอดเขาเป็นหนี้เยอะ
อยู่ฝั่งเขมรค่ะหลวงพ่อ
อยู่ฝั่งเขมร
ตอนนี้อยู่ฝั่งเขมรเหรอ
จ้า
ค่ะอยู่ฝั่งเขมร
เขาเป็นข้าราชการหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นข้าราชการเป็นคนธรรมดาเนี่ยหลวงพ่อ
คนธรรมดานี่แต่ไปทำงานกันแค่นั้น
จะไปทำงานอยู่ทางนู้น
แต่ตอนนี้เขาติดต่อกลับมาได้แล้ว
ก็หนูเนี่ยไปตามเขาเจอแล้ว
คุณแม่ข้ามไปฝั่งเขมร
ไปฝั่งเขมร
ข้ามไปแล้วไปเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
ค่ะไปเจอกันเรียบร้อยค่ะ
จ้าเจอแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาปลอดภัยดีป่ะ
เขาปลอดภัยดีหลวงพ่อ แต่เขาไม่สามารถมาได้ตอนนี้เพราะว่าหนี้เขาเยอะ
งานยังไม่จบ
เป็นหนี้เยอะ
ติดหนี้ค่ะติดหนี้
งานไม่เจอติดหนี้เยอะ
ติดหนี้ค่ะ
ติดหนี้
จ้า
ติดหนี้เยอะ
ที่มาเล่นในเมืองไทย
ไม่มาเล่นเป็นหนี้กู้มาใช้สอยต่าง
ใช่เขาทำ
ใช้สอยแต่เพราะเจ้าหนี้ในเมืองไทยยังตามหาเขาอยู่
ติปาทะเนี่ยค่ะ ค่ะยังตามหาอยู่
เขาก็เลยยังไม่สามารถมาได้
ใช่ค่ะตอนนี้เขาขอทำงานขอเอาเงินใช้หนี้ก่อนถึงจะมาหาแม่
เก็บเงินไปใช้หนี้
จ้า ผ่อนใช้หนี้เขาอยู่ ก็เลยเจอกันแล้วก็หลวงพ่อให้หนูกลับไปบ้านบอกว่าให้ไป15 วันแต่ทีนี้มันยังไม่ถึง15 วันหนูไปแค่ไปอยู่บ้านได้2 วันก็ไปงานขาวดำไปงานขาวดำเสร็จหนูก็ตีรถไปเลยไปอารันเลย ไปตามเขาก็เจอแล้ว
ก็เจอเลยเหรอ
แล้วทีนี้ก็หนูก็กลับมาอยู่บ้านก็ว่าจะมาที่นี่ต่อก็ต้องไปงานขาวดำอีกต่างจังหวัดอีกเนี่ยเพิ่งมาจากโคราช
เออเออ ณเวลานี้ลูกเธอก็อยู่ในสถานะที่เรียกว่าโอเคปกติ
โอเคปลอดภัยค่ะ
มีความสุขไม่มีอะไรมากมาย
จ้ะ จ้ะ
ทำงานทำการหาเงินเก็บเงินเก็บทอง
ค่ะ จะใช้หนี้เขา
งั้นก็แสดงว่าประสบผลสำเร็จดีงาม
ค่ะ ก็ที่ลูกมาปฏิบัติที่นี่นั้น75 วันก็ครบแล้วเนาะ ที่ว่าเรื่องแมวกับลูกแท้งคือจบเลย
อ่า แล้วนี่จะมาเรื่องอะไรอีก
มาทำงาน
ก็มาทำงานช่วยหลวงพ่อ
มาทำงานค่ะมา
อ๋อตอนนี้ทำงาน
มาทำงาน
ทำงาน
เฉยๆมาสร้างบารมี
จะมาสร้างบารมี
มาสร้างบุญมาสร้างบุญ
สาธุอนุโมทนาด้วย
ขอให้หลวงพ่อ มาสร้างบารมีอยู่กับหลวงพ่อที่นี่แล้ว
สาธุ
พอเดือนพฤษภาคมหนูจะต้องไปลอกตา ข้างขวาไอ้ข้างซ้ายข้างขวานี่ลอกมาแล้วเหลือข้างซ้าย
อ่า
เพราะหนูต้องหยุด3 เดือนอะ
ต้องลอกเลยเหรอ
จ้ะมันเป็นต้อกระจกหมอนัดแล้วค่ะ
หมอนัดเหรอ คือถ้าเผื่อเรามีอะไรหยอดเข้าไปแล้วมันดีขึ้นเนี่ยเราจะ
มันไม่ดีขึ้นแล้วพอเดี๋ยวหยอดแล้ว
ไอคนนั้นน่ะไอที่มันเป็นหมอไอที่มันให้
อ๋อที่มาคุยเรื่องนี้อ่ะใช่ใช่แม่บวยแม่บวยอะค่ะ
บะบวยเหรอ ก็ หนูก็ไปหยอดแล้วพ่อ
แล้วเคยได้หยอดเขายัง
หยอด2 ขวดแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นใช่ไหม
จ้ะ เพราะมันต้องลอกแล้วหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรต้องลอกแล้วเคยอนุโมทหยอดตาป่ะ
ค่ะ ไม่เคยอะหลวงพ่อ
ไม่เคย
ค่ะ
มีแต่กินอย่างเดียวไงหลวงพ่อให้กิน
กินอย่างเดียว
โอ้ยเขาหยอดได้นี่
ให้กินยาหอมกิน กิน
โอ้โห
อ่ะอย่างนี้อย่าง
นี่
เอา
นี้อย่างนี้ต้องเริ่มหยอดละอย่างนี้เริ่ม
นั่นน่ะเริ่มหยอดเลยค่ะ
เธอไม่รู้เรื่องเขาหยอดกันไปเท่าไหร่แล้ว
หยอด
จริงเหรอ
เออ
ก็หลวงพ่อไม่บอกหนูให้หนูแต่กินยากินน้ำมนต์อย่างเดียวหายแล้วเป็นปกติแล
พ่อชวนเอามาให้หล้วงพ่อขวดหนึ่งแบบเพียวๆให้แม่เอ๋หยอดตาคืนนี้เลย
ว เอามาเพียวๆเลยนะ
ขอจิ้มขวดด้วยหยอดตา
จะได้ไม่เป็นหยอด
เออ
จะต้องไม่ไปต้องไปลอกตาอีกต้องไปเสียอีก
พ่อขอขวดหนึ่งด้วยดีหยอด
ให้หลวงพ่อ
ไม่ต้องไปเสียเงินอีก35,000อีกนะ
ตา
เนี่ยมันมีไอพิมพ์นี่เว้ยไอลูกศิษย์เก่า
หลวงพ่ออย่าเพิ่งค่ะรอหนูคน
เอาเดี๋ยวก่อนมันก็จะเป็นเหมือนเม็ดอะไรขึ้นมาในตาไม่รู้ตลอดเลยตั้งแต่เด็กเลย
นะ
มันก็จะแบบอักเสบเดี๋ยวก็เคืองตา
ไม่เนี่ยเขาบอกเขาก็
อื
ตลอดเลย
เขาบอกว่าลูก
ม
แล้วหลวงพ่อบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวทำให้แล้วก็
ตาเขา
เอาน้ำมนต์แล้วก็ หยอดไปปุ๊บมันก็แสบพักหนึ่งมันบอกหายแล้วตั้งแต่นั้นมานะมันไม่เป็นเลย
โอ้ทำไมหนูไม่หาหลวงพ่อตั้งแต่ว่าหนูปวดท้องหายแล้วมาเป็นยุนหายแล้วทำไมไม่บอก
ตั้งแต่นั้นมันไม่เป็นเลย
ใกล้เกลือกินด่างหลวงพ่อ
มันตอนนี้มันบอกว่ามันตามันไม่เป็นอะไรเลย
ให้หนูหายเลยนะ
ให้หายเลยนะหนูไม่ต้องไปลอกหนูจะได้อยู่นี่ไปเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาล
เพราะบ้านนี้หมอเขาบอกแล้วมีสิทธิ์บอดแล้ว
นั่นน่ะสินี่แหละ มีสิทธิ์บอดแล้วมันมองไม่เห็นนี่แหละ
บุญในข้าพเจ้าได้สร้างมาได้สะสมมา สิ่งที่ตัวได้จะหวังตรงนี้ สิ่งที่ รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ บุตรตาทุกคนทุกคน สักกัสสะ สักตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวังจนะเวเตชนะโสติมาสัมมาสัพเพทุกขวิมุตเตสักตวะธัมมรัตนังอุตมังวรังปริมังเตชนะโสติมาสัพเพทุกขวิมุตเต สักตวะรัตนังอุตมังวรังอาหุลยังปาหุนาชนะเตชนะโสติมาสัพเพโลกาวิมุตเต เอาไป
สาธุโถนั่นจะให้หนูหายตั้งนานแล้ว
อันนี้โคเป็นหวัดหายใจไม่ค่อยเข้าหายใจไม่ออกหยอดเข้าไปในจมูก
อย่างอื่นนะให้หนูหายได้โรคกระเพาะหายได้โรคปวดตามร่างกายให้หนูหายได้
โล่ง
วันนั้นหนูลืมบอกหลวงพ่อไปเพราะหนูเครียดเรื่องลูกนี่แหละที่หนูบอกหลวงพ่อไม่ได้เรื่องตา นี่หมอนัดแล้ววันที่17 พฤษภาต้องลอกตา ถ้าเดี๋ยวถ้าหยอดน้ำมนต์ถ้าหายแล้วก็ไม่ต้องไป
เอาไปหยอดดู
สาธุสาธุจะได้อยู่รับใช้
นี่แหละ ไอ้พวกไอ้ เป็นมันเป็นหวัดเป็นอะไรเป็นตามันก็หยอดกันไอ้มันหาย
เนี่ยบางทีแบบว่าตามันอยู่ดีมันก็ขาวขุ่นไปเลย
นี่แหละ
มองอะไรไม่
นี่ไงถึงได้ใส่แต่แว่นตาดำอยู่เนี่ย
เอาไปลองดู
ค่ะ
ขี้เกียจโม้ตามนี้
แน่ยังไงหนูก็เชื่อหลวงพ่ออยู่แล้วเนี่ยที่หนูสำเร็จก็เพราะหลวงพ่อถ้าไม่มีหลวงพ่อหนูก็ไม่รอดมาจนนั่งอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อนี่แหละค่ะ
นั่นแหละ
หลวงพ่อ
เรื่องหลวงพ่อเมื่อสายๆนี่คิดถึงแม่เอ๋นะปุ๊บเมื่อกี้ออกไปตกใจเลยเขามาเลยอะ
เออ
แปลกหลายๆคนผม
พอพ่อข้ามถนนมาบอกแม่เอ๋มาแล้วแม่เอ๋อย่ากลับอีกนะ
หลวงพ่อเจ้าคะหนูแก้กรรมเสร็จแล้วหนูอยากคุยสนทนาธรรม
บอกทำไมอ่ะ บอก
อยากอะไรนะลูกุ
สาธ
อยากคุยสนทนาธรรมอะค่ะ
อยากจะคุยสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ
แต่ให้หนูแก้กรรมเสร็จก่อน
แก้กรรมเสร็จแล้วมาคุย
สาธ
แก้กรรมเสร็จุแล้วค่อยมาสนทนาธรรมกัน
เพราะว่าหนูปฏิบัติธรรมแล้วมัน
ได้
ไม่ต่อขึ้น
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดอะไรตามให้เด็กไปก่อน
ใช่
พอครบแล้วเราค่อยมา
ค่ะ
พัฒนาภาคสอง
ภาคสองภาคสอง
ธรรมะ นั่นแหละ
แต่คนเนี้ยผิดนัดเขาไปเดือนหนึ่งแต่พาเขาไปสร้าง วัดสร้างพระสร้างอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกัน
เพื่อนเหรอ
ได้ดังๆได้ดังๆ
ค่ะ
ใครอ่ะ
ดังๆ
ลูกที่คนสุดท้ายใช่ค่ะเพราะว่าบอกเขาจะมาแก้มีนาแล้วมาไม่ได้ต้องมาเมษา
ลูกสาวเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอแก้ของเธอก่อนพอจบแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ค่ะสาธุค่ะ
ตามนี้
เขียนด้วย ดีแล้วหนูจะได้อยู่รับใช้หลวงพ่อไปช่วยงาน
ดีแล้วโมทนาด้วย
อายุยืน
จ้า
เธอมาบ่นแถวนี้นะคนมีทุกข์นะ ให้มันมาบ่นแถวนี้นะ บ่นอะไรก็ไม่รู้มัน และเทวดาเขาจะรับฟังแล้วก็ไปทำงาน
แม่ต้องบอกโปรดจำลูกไว้ว่าลูกจะมาช่วยงานหลวงพ่อ
มันมีคนหนึ่งอ่ะมันก็ไม่รู้จักกันเว้ย
จำมาอยู่แล้ว
มันไม่รู้จักเราหรอกแต่ว่า
หนูไปไหน ลูกบอกแม่มาแล้ว
ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งรู้จักเราแล้วมันไปพาเพื่อนอีกคนหนึ่งมา ไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันบอกว่า เฮ้ย งานสแตนเลสมันเนี่ยไม่มีเลยตอนเนี้ยไม่มีลูกค้าเลยหายไปไหนหมดไม่รู้แล้วมันก็พากันมา แล้วก็มาบ่นหลวงพ่อเพื่อนผมมันไม่มีงานเลยไอ้เนี่ยก็บ่น บ่นไม่บ่นมาบอกเออ เดี๋ยวเทวดาคงไปช่วยแหละเดี๋ยวคงดีขึ้น และอีกอาทิตย์กว่ามันมาเอาของมาถวายหลวงพ่องานเต็มบริษัทเลย อ้าว ทำไมอ่ะ
หลวงพ่อต้องหาลูกน้องเพิ่ม
ไม่รู้ มันมีคนมาอะไรวะ
หลวงพ่อบนแบบให้ผมขายของดีๆหน่อยนะครับ
ตั้งใจสิ
อันนี้มาบ่นไง
ตั้งใจสิตั้งใจ
มาบ่นแล้วเทวดาเขาจะรับฟังไง
เดี๋ยวก็ขายดี
อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนะพวกเธอพูดอะไรแถวนี้นะ
บน
มันก็จะมีเทวดาฟัง
โอ้โหจบ
จด
แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นนะคะ
เลคเชอร์
แต่สำเร็จ
หลวงพ่อ
ดีขึ้นป่ะ
ดีขึ้นค่ะสถานะการเงินก็เริ่มดีขึ้น
นั่นแหละ มันมาบ่นบางทีหลวงพ่อก็ไม่รู้เรื่องหรอกเอ้ย แล้วก็ ลูกนอนไม่หลับเด็กเป็นก็เงี้ย มันมาบ่นแต่ว่ามันกลับไปลูกมันก็หาย
หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้หนูลูกด้วยนะเพราะลูกไปงานขาวดำมาเนี่ยหลวงพ่อพรมให้หนูหน่อยเถอะ เพราะหนูไปงานขาวดำมา7 งาน
ไม่เป็นไรก็ช่างมัน
หนูมาอยู่นี่หนูไม่เป็นไรก็หนูขอ
นี่งานมงคลนะแม่งานขาวดำนี่งานมงคลนะ
งานพิจารณาธรรมนะแม่
เออ งานพิจารณาธรรม
ไม่เป็นไรก็ถือว่า นำตามก็เรียกว่าทำหน้าที่ตามไอ้ พวกชาวมนุษย์สังคม ก็ต้องทำไปตามนี้แหละ
หลวงพ่อหนูนอนข้างคนที่เขาบอกว่ามีปอบอ่ะ
เขาไม่ก่อนหนูมาแน่นะ
แล้วหนูจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ใครเป็นปอบ
คนที่นอนข้างๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่มายุ่งกับเราหรอกมันไม่เกี่ยวข้องกัน
ไม่เป็นไรแน่นะ
แต่เวลาที่หลวงพ่อคุยกับผีเนี่ยนะไอ้นี่มันจำไว้เลยนะ
ครับ <laughs> ครับผม
หลวงพ่อกำลังคุยกับผีอย่าไปแทรกขึ้นมาผีมันกระโดดเข้ามาเลยนะยูบอกให้
บางทีผมกลัวว่าเขาจะ
หนูเขี่ยแล้วนะหลวงพ่อ
ส่งไปส่งพ่อไม่ได้ยินไงผมก็เลย
หนูว่าคอยเขี่ยแล้วนะอย่าพูด
ทบทวน ครับ
อย่าไปยุ่งเวลาหลวงพ่อกำลังคุยกับไอ้เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่อยากให้ยุ่งกับคนอื่นเขาไม่อยากให้คนอื่นมาเพราะมันมีคนหนึ่งเว้ย
ครับ
มันไปเป็นเพื่อนเขาแล้วก็ไอ้หมอมันก็ ไล่ผีไอ้ผีก็ไม่ยอมออกจากไอ้ตัวเพื่อนมันแล้วมันก็บ่นขึ้นมา ทำไมผีมันดื้อด้านขนาดนี้นะผีมันกระโดดจากเพื่อนมันเข้ามาอยู่ในตัวมันเลย
อ่ะเห็นไหม
ครับจำไว้
ก็ชวน อย่า
หนูกำลังเทรนงาน
ประสบการณ์ไม่มี
เอา
เขาไงหลวงพ่อ
เทรนงานของพ่อ
ที่จริงอ่ะมันจะต้องมีอีกคนนึงใช่ไหมคะนั่งตรงนู้นน่ะแต่นี่หนูตัดงาน
เอามีดไปไหม
ไม่ต้องเคยแล้ว
ออก ก็คือหนูทำคนเดียวแล้วหนูถ่ายรูปไว้แล้วหนูก็ไปลอกลงแผ่นก็คือจบก็คืออีกคนนึงก็ไม่ต้องแหละประหยัดไป
หนู หนูผิดตัวหนูเองหนูพูดมาก
นี่หนูก็เลยเห็นว่าชวนโอเค
ไม่ถ้าเผื่อว่าหลวงพ่อกำลังคุยกับไอ้เจ้ากรรมนายเวรอยู่พวกเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนะ
เจ้ากรรมนายเวรมันกำลังได้บุญไงแล้วเรากำลังส่งกระแสให้มันไงให้มันเปลี่ยนแปลงให้มันแบบว่ายอมรับเงื่อนไข
ครับ
ทีนี้มีคนมาแทรกปั๊บ มัน คือเรียกอะไรว่า
พลังงานมันขาดก่อน
มันคลื่นมันเสียเลยแล้วมันก็จะยกมาหาเรา
อ๋อครับผม
ชวนกำลัง
ทราบ
เข้าใจป่ะ
จะมา
<laughs>
อย่าเอาผีมากระโดดใส่ฉันอีกนะ
ตอน ตอน
มันมีคนหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้เราจะเบาแล้ว
ไม่มีคนหนึ่งอ่ะผีมันเข้าแล้ว และมันเห็นก็เห็นหลวงพ่อไปคุยกับ ไอ้ผีที่คนอยู่ในคนใช่ไหมบอกไอ้ผีไอ้วิญญาณเอาบุญไปแล้วออกไปอย่ามารบกวนเขานะแล้วผีมัน ก็ยอมรับแล้วหลวงพ่อก็ให้บุญมันไป ใช่ป่ะเอามันก็ออก ทีนี้อยู่ๆมันก็มีคนหนึ่งมันผีเข้าแต่ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันเคยเห็นหลวงพ่อทำแบบนี้
ครับ
แล้วมันก็ไปทำด้วยมันไปทำเองไงผีออกไปเฮ้ยเนี่ยมาเยินรบกวนอย่างนี้นะ ตกกลางคืนนะผีไปหามันเว้ยแล้ว
โอ้ย หลวงพ่ออย่าเอาอย่างนั้นนะ
หลวงพ่อ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังที่แล้วผมกลับไปอ่ะ
เอาอีกแล้ว
มันมีเสือสมิงตามผมไปตัวหนึ่ง
สาธุเอาไปเถอะ ไม่เอาแล้วจุดกัน
เราเยอะแยะแถวนี้เสือสมิง
แล้วมันก็กัดตรงนี้ผมอ่ะ
เหรอ
ผมปวดมากเลยอ่ะ แล้วผมก็เอาน้ำมนต์หลวงพ่อกินแล้วผมก็ดูว่าอะไรทำผมผมก็เห็นเป็นเสือสมิง แล้วทีนี้ผมก็ ตีมัน มันก็ไม่ตาย ก็เลยแผ่ไปที่สวนกุศลน้ำมันมันเลยไป
ไม่ไปหรอกและบางอย่างเนี่ย คนที่มาเนี่ยบางคนมันไม่เล่นของมาลงของ แล้วเราก็
สาเหตุที่ผมเจอมันนะผมไปดูผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่ามีเสือสมิงสองตัวน่ะผมอยากรู้ว่ามันเป็นตัวยังไงผมก็เข้าไปดู แล้วผมก็เห็นมันก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแล้วมันก็มองหน้าผมก็มองหน้ามันเป็นตัวอย่างนี้ผมก็แค่ผมก็กลับมา นั่นแหละที่ผมบอกว่าหลวงพ่อว่าครั้งที่แล้วว่าผมเป็นไข้ไม่สบาย
กินเนี่ยมาเอา
หลังจากนั้นมาผมก็
มาเอาที่ไหนก็ได้
ไม่
ก็ไปท้าทายมันไง
ก็
ผมแค่อยากเห็นเฉย
ไม่ได้ไปมองมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยมึงสงสัยอะไรกูนักเลงอ่ะ ไปเดินหน้าบ้านมันแล้วไปมองมองอ่ะ
เอาเลย
มันก็ถือว่าอ๋อมึงจะลุยใช่ไหม
แล้วมันคาบอยู่ตรงเนี้ยผมนอนดิ้นอยู่คืนหนึ่งเพราะผมไม่รู้สาเหตุว่าผมเป็นอะไร
ในเมื่อมามองกันก็ต้องไฟกันหน่อย เข้าใจป่ะ เราไปมองแสดงว่าเราเอ้ยมึงเป็นใครใช่ไหมมันก็ต้องหมั่นไส้ว่ามึงมองกูทำไมนักเลงอ่ะ
อ๋อผมก็เพิ่งรู้ต่อไปนี้ผมจะไม่ค่อยไปดูอะไรอะไรละ
อย่าไปยุ่งกับเขา คือพวกเสือสมิงเนี่ย เสืออย่าไปแย่มัน
มันร้ายจริงร้ายมาก
อย่าไปยุ่งกับมันใช่ป่ะเหมือนกับหมาบางตัวอย่าไปมองหน้ามันมองหน้ามันเอาเรื่องเหรอ มันก็ไม่ยอมแล้วพอมันขึ้นแล้วมันไม่ลงแล้วไง
มันคาบอยู่เงี้ยหลวงพ่อคาบอย่างเงี้ย
มันก็ไปกับเราเลยล่ะ
ผมก็ปวดผมก็ไม่รู้สาเหตุผมนอนดิ้นเลย
ถ้าเราแข็งอ่ะถ้าเราแข็งเราก็เอามันอยู่ถ้าเราอ่อนเนี่ยมันก็งาบเรา
ก็กินน้ำมนต์เสร็จมันก็โผล่หน้ามาให้ดู แล้วผมก็เลยอุทิศส่วนบุญกุศลให้มันมันก็เลยไป
เพราะเราแพ้มันแล้วไงมันก็
แล้วมันไปปุ๊บมันก็หายปวดทันทีแล้วผมว่ามันก็แปลกเหมือนกันนะ
มันก็บอกว่าเห็นได้ยัง คนละระดับนะเว้ย <laughs> นึกภาพว่าป่ะ ไอ้พวกเล่นของเขาก็ควายธนูเขาก็เอาเล่นมาใส่กันไง
ใช่
เข้าใจป่ะเขาไม่ยอมกันหรอก
ไป
แล้วควายมันก็ลุยกันเองจริงๆอย่าไปยุ่งเวลาที่หลวงพ่อกำลังไล่ผี จับได้แต่อย่าพูด แล้วบอกว่ากำลังเนี่ยเพราะว่า
ภาวนาไปเลย
ถ้าพูดปั๊บ ไอ้ผีออกไปสิทำไมอย่างนี้ มึงเสร็จเลยเนี่ย
ระวัง
มันมีผีอยู่ตัวหนึ่งนะตอนนู้นน่ะนานแล้วเป็น 6-7 ปีแล้ว หลวงพ่อกำลังคุยกับไอ้ผีอยู่เอ้ยอย่างเงี้ย แล้วมีคนหนึ่ง มันก็แทรกขึ้นมาแบบเนี้ย <laughs> ก็แทรกขึ้นมา ผีมันทำให้มอง มึงเอาด้วยเหรอ
โอ้โห
เองซี่เลยเอง
เสร็จเลย
ทีหลังบอกเข้ามาปีภาษาไป
ไอ้นั่นมันเป็นปีศาจใหญ่ด้วย
โอ
อันนี้หนูเทน้
มันไม่ใช่ผีกระจอกไง
งานเสร็จ
โอ้ถ้าเอาคลิปเก่าๆมาดูนะ
เยี่ยม
หนาวเลยเพราะว่ามัน ฮือฮือฮือแบบ เดี๋ยวจะส่งให้ดูจะตกใจกัน
สาธุ
ผู้หญิงตัวเล็กๆนะเล็กกว่านี้อีก ผู้ชาย3 คนผู้หญิงอีก2 คนจับไม่อยู่ วิ่ง ตาขวางอยู่เลย ไม่ได้อย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่ามันก็เป็นดวงวิญญาณอันธพาลอยู่
โอ้ครับ
เข้าใจป่ะ
ไม่เห็น
เข้าใจครับ
จับ
ไม่ใช่หลวงพ่อกลัวจะไปแย่งซีนหรอกกลัวมันจะตายซะก่อน
<laughs> ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้อะ
เงียบๆนิ่งๆเพราะกำลังสะกดมันอยู่
ครับ
เรากำลังใช้บุญเนี่ยใช้ความเมตตาแผ่ไปมันพอมันได้ยิน เสียงหลวงพ่อปั๊บมันจะค่อยๆเย็นลงเย็นลงแล้วมันก็จะได้มีสติขึ้น
เย็น อืมครับ
นั่นแหละ อ่ะเรียบร้อย
สบายใจแล้วนะ